สวัสดีครับ ผมนัทครับจากช่องนัท isuzu ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะส่งรถคันนี้นะให้กับลูกค้านะครับเป็นลูกค้าจากช่องนัท isuzu นะติดต่อมาเมื่อประมาณ ต้นเดือนนะครับวันนี้นะครับประมาณวันที่ สามสิบ หนึ่งเดือนพอดีเลยนะรถคันนี้เรียบร้อยผมทำการติดตั้งตู้จดทะเบียนเป็นป้ายวิ่งร่วมนะฮะให้เรียบร้อยเลยลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าบริการอะไรทั้งสิ้นนะครับในส่วนของเรื่องการจดทะเบียนเดี๋ยวผมดำเนินการให้ทุกอย่างนะครับ คันนี้นะครับเป็น เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับหรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะเป็น รถหกล้อใช้คำว่าเป็นหกล้อขนาดกลางละกันครับขนาดความยาวอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตรนะคันนี้ทำการติดตั้งตู้นะเป็นตู้สิบบานจากอู่เดิมนะฮะอู่ศักดิ์สิทธิ์สัมพานนะครับ เล่นสีม่วงแบบนี้ให้เรียบร้อยเลยนะแบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะฮะหากใครสนใจ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า นะบรรทุกสินค้าประมาณเจ็ดตันนะครับเน้นปริมาณสินค้าเยอะๆนะ ทำการติดตั้งตู้แบบสิบบานแบบนี้เลยเป็นรถใหม่ป้ายแดงรับประกันห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับรายละเอียดของตู้นะก็เป็นตู้สิบบานเหมือนทั่วๆไปนี่แหละแต่ว่าลักษณะของ เอ็น คิว อาร์ คันนี้ลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกสินค้าเป็นอะไรนะเป็นอะไรของมอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องการเนื้อที่ในการบรรทุกสินค้าเยอะๆเพราะว่าอะไรต่างๆเนี่ยใส่ในกล่องนะเป็นกล่องแบบ สัดส่วนที่ชัดเจนนะลูกค้าก็เลยเน้นตู้ใหญ่ๆแบบนี้เลยผมทำการจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วนะ รอแผ่นป้ายทะเบียนติดวันนี้นะเป็นป้ายวิ่งร่วมแล้วพรุ่งนี้ลูกค้ามารับแล้วก็วิ่งงานได้เลยนะครับโอเคหากใครสนใจคลิปนี้นะครับสนใจ เอ็น คิว อาร์ แบบนี้นะฮะดูคลิปนี้ให้จบนะครับโอเคไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มดูจากภายในของรถนะฮะบางท่านไม่เคยเห็น เอ็น คิว อาร์ ว่าภายในแบบไหนนะครับจริงๆภายในก็เหมือนกับรถ ตระกูล อ่า เอ็น แอล อาร์ ทุกรุ่นนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะ หน้าปัดต่างๆเหมือนกันเลยนะครับภายในก็มีไฟ แอล อี ดี ดวงใหญ่เหมือนกับ เอ็น แอล อาร์ เลยนะ ภายในไม่มีอะไรแตกต่างมากนะครับก็คล้ายๆ เอ็น แอล อาร์ แต่ว่า ห้องผู้โดยสารหรือหัวเก๋งเนี่ยจะใหญ่กว่า เอ็น แอล อาร์ นิดหน่อยนะครับ ติดตั้งหมวกให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้านะครับก็จะเป็น รุ่นใหม่แล้วนะครับรุ่นใหม่ก็จะ มีไฟ แอล อี ดี เนาะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นสีเทาแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับแต่ว่าถ้าเป็น เอ็น คิว อาร์ เนี่ยจะมีในส่วนของนี่ ชายตรงนี้นะครับคล้ายๆเอ่อสเกิร์ตนะ ทำมาคล้ายๆสเกิร์ตเลยนะครับแต่ไม่ใช่สเกิร์ตนะครับเป็นชุดกันชนหน้าเลย ทำให้แลดูสวยงามไม่ต้องใส่สเกิร์ตนะครับสวยงามอยู่แล้วเป็นล้อ ยางเรเดียลนะครับเป็นของบิสโตน ขนาด แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก เป็นแม็กอ่าเป็นล้อกระทะสิบหกนิ้วนะครับ น็อตหกตัว ส่วนด้านหลังเช่นกันครับอันนี้ขนาดความยาวนะยาว ห้าจุดหก เมตรนะแต่ตู้เนี่ยผมต่อให้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เมตรนะครับเป็นตู้สิบบาน ด้านหลังนะครับก็เป็นยางเรเดียลเหมือนกันนะขนาดยางก็อยู่ที่ แปดจุดสองห้า เหมือนกันเป็น สิบหก นิ้วเช่นกันครับ เลนสีม่วง เป็น น็อตหกตัวเหมือนกันนะ ก็จะมีในส่วนของ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่เอาไว้สำหรับอันนี้ถังดับเพลิงลูกค้าต้องซื้อใส่เองนะ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับทำให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ที่เก็บต่างๆนะ ตามกฎหมายกำหนด ด้านหลังก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยมีชุดเหยียบขึ้น ภายในก็เป็นตู้แบบนี้เลยนะครับเป็นตู้สิบบาน จะมีตัวเหล็กกันแบะให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตู้ก็ตรงนี้จะเป็นพื้นเหล็กนะขนาดความหนาประมาณสี่มิล แล้วก็ด้านด้านนี้นะครับหนึ่งก็เป็นเหล็กเหมือนกันเป็นเหล็กพับนะครับแล้วก็ด้านบนก็เป็นเหล็กพับเช่นกันส่วนด้านข้างก็เป็นประตูนะเป็นประตูอีกข้างละสี่บานนะเปิดได้รอบด้านเลยนะเป็นคล้ายๆแบบ พวกตระกูล เอฟ ที อาร์ เนี่ยนะครับเหมือนกันเลย นี่นะมีไฟข้างบนสามดวง ขนาดความกว้างของตู้อยู่ที่สองเมตรสี่นะครับ ขนาดความกว้างของตู้เนี่ยสองเมตรสี่ความสูงอยู่ที่สองเมตรห้าครับ ความยาวอยู่ที่ห้าเมตรเจ็ดนะครับผมวัดตั้งแต่ ตรงนี้เลยนะครับไปถึงด้านหน้านี่เลยนะฮะ ขนาดความยาวห้า ห้าเมตรเจ็ดครับไปถึงด้านหน้านี่เลยครับ ขนาดความสูงสองเมตรห้านะความกว้างสองเมตรสี่อันนี้เน้นตู้จัมโบ้เลย จดทะเบียนเรียบร้อยเป็นวิ่งเป็นป้ายร่วมนะฮะเป็นป้ายร่วม ดำเนินการให้ฟรีนะลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าดำเนินการจดทะเบียนอะไรเดี๋ยวผมจัดการให้เลยจ่าย เจ็ดหมื่นเก้าพัน ไฟแนนซ์ผ่านท่านรับแบบนี้เป็นเลยนะครับพร้อมกันวารันตีอีกห้าปีไม่จำกัดระยะทาง โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปสรุปตอนท้ายให้นะ ส่วนสีต่างๆนะครับท่านจะทำไม่ทำก็ได้แต่ลูกค้ารายนี้ต้องการสีม่วงนะครับเป็นคนโฉลกสีม่วงนะฮะก็จัดไปจะสีอะไรก็ได้นะครับเราทำให้ฟรีอยู่แล้ว โอเคนะครับ